สวัสดีครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ปรุงอาหารให้เป๊ปซี่นะครับ กินไหมเป๊ปซี่ ว้าว ว้าว ดูหน้าเป๊ปซี่นิดนึงนะครับ เป๊ปซี่กินไหมลูก กินบ่ครับ กินไหมกินไหมลูก โอ้สวัสดีจ้าเลย โอ้โอเคโอเค กินกินพอเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว กินเนาะ โอเคโอเค หิวมากไหม ยกมือขึ้น ว้ายไม่ใช่มือนะนั่น <laughs> หิวมากไหม เฮ้ยใจเย็นนะครับ โอ้ my god <laughs> แซ่บบ่ แซ่บไหม เอาอีกไหม โอ้โห <laughs> เป๊ปซี่ อีกไหมลูก ไป โอ้ยยังล่ะโอ้ไหมเออ เป็นข้าวข้าว ข้าวกับไส้กรอกนะครับ ข้าวกับไส้กรอก ให้เป๊ปซี่ โอ้โหแซ่บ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 มากเลย <laughs> แต่พี่อิ่มแล้วสวัสดีครับ โอ้เป๊ปซี่โอ้ กินเสร็จก็เอาให้คุณเป๊ปซี่นะครับผม เพื่อน เพื่อนรักสี่ขาของผมนะครับผม เป็น หมาพันธุ์โกลเด้น นะครับผมยิ้มใส่กล้องหน่อยครับเป๊ปซี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นเลยมันมืด ยืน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  <laughs> เป๊ปซี่ยังไม่เข้าใจระบบการไลฟ์สดนะครับ เป๊ปซี่ยังไม่เข้าใจระบบการไลฟ์สดก็เลยยังไม่สามารถที่จะ ตอบสนองได้เกาหูเกาหู โอเคนะครับผมทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเห็นหน้าขาวๆนี่ใส่แอปเด้อ ภาษีถามว่าใส่ครีมหยังภาษีว่า บ่ใส่ครีมหยังดอกใส่แอปนี่แหละนะครับผม หน้าเจ้าคือขาวแท้ภาษีว่า ไม่ได้ใช้ครีมอะไรนะครับผม ใช้ใช้แอปทุกมือนี่เขาชอบใส่ครีมแล้วมันเปลือง ใช้แต่แอปก็พอแล้วนะครับผม ขอให้เป๊ปซี่ก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อ รวยๆปังๆ ปังปุริเย่ นะครับผมทุกคนเลย